ดูมันนะ แม่ก็นั่งตรงเฮียคิวกำลังจะโพสต์ที่ไปกินข้าวกันนะคะ เขาก็เหมือนแบบ มีความสุขเหลือเกินสองเท่าไหร่นะสองจุดอะไรศูนย์หนึ่ง
สองจุดห้าศูนย์
มากอดมากอดนิดนึง
สองจุดห้าศูนย์เลยนะทุกคน
ฉันไม่คาดหวังพวกเธอหรอก ขอให้เธอเรียนและรู้เรื่องเท่านั้นก็พอแต่คุณน่ะ
แม่ปลาทอง
คุย และคุณเรียนอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ จริงๆ
ปลาทองมาฟังเลย
ฟังแม่ถ้าเรียนเยอะแยะแล้วอะถ้าตั้งใจอะไม่ไม่ไม่เสียหลายกับการเสียเงินนะเดีย ที่จะให้ไป แล้วเธอก็เรียนซีเอ็ดได้ดีตอนนั้นที่ว่าเธอได้อะไรของเธอมา ตั้งแต่มปหนึ่งถึงปหกมากับเจดี้เห็นไหมเจดี้เขาก็
เฮ้ยหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ไม่ไม่เล่าละคุณต้องตั้งใจมากกว่านี้
แม่
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะถามคุณแนนแล้วนะว่าคุณไปเรียนเนี่ยคุณคุยมากแล้วแบบแม่จะต้องถามและเปิดใจ แล้วแม่
ถามเลย
แล้วแม่จะต้องให้ดูคุณเขาดูเกรดเฉลี่ยคุณด้วยว่าเป็นยังไง
ถามเลย
เพราะเขาก็หวังดีในตัวคุณนะ แล้วคุณมาเรียนอะไรภาษาญี่ปุ่นด้วย ภาษาไทย
ใช่
อังกฤษ
ใช่
คณิต
ใช่
ทำไมคุณไม่เรียนวิทยาศาสตร์ด้วย
เขาไม่มีให้เรียน
เออ
เขามีอย่างนี้เป็นคอร์สของเขาอ่ะ
อืม แล้วมากอดทำไมมากอดมา
เพราะว่าตัวแม่นุ่มแล้วหนูก็จะมาบอกแม่ว่าเจ๊มีฉายาใหม่แล้ว
อะไร
ปลาทอง
ทำไม
เพราะว่าหนูหนูเถียงกับเจ๊อยู่แล้วหนูก็พูดออกขึ้นมาเองแล้วหนูก็ขำหนูก็เลย
นี่มันที่เฮียคิวนะเนี่ย
ก็ และแหมแม่ก็นั่งอยู่
เอาก็ไปก็นั่งเหมือนนั่งกำลังนั่งเพลินๆเออจ้า
อ๋อจ้า อ๋อจ้าอ๋อจ้าอ๋อจ้า
กำลังผิดหวังในตัวลูกคนเล็กมาก
อ๋อจ้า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 
เดียวแม่ไม่คิดว่าเธอจะเป็นอย่างนี้ได้ แสดงว่าเธอนี่ เธอต้องตั้งใจมากๆเลย เกี่ยวกับกิจกรรม เกี่ยวกับทุกอย่างเลยที่เจดี้ทำงานผ่านมา เธอมีพี่เป็นแบบอย่างและตัวอย่างแล้วเนี่ย เธอถือว่าเธอ มีบุญมากนะ กับการที่ไม่ใช่ เจดี้เขาเกิดห้าสองเธอเกิดห้าสามแล้วเขาเรียนก่อนกับคุณเนี่ย คุณน่าจะรู้แล้วว่าต้องดำเนินชีวิตยังไงยังไง แล้วเขาก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ได้บอกคุณเรื่องเรียน นิสัยไม่ดี มัธยม แต่เขาก็บอกว่าแล้วแต่มันเลยแม่มันไม่ได้สนใจฟังไม่ได้มันไปฟังอะไรนะอะไรคลิปอะไรมึงไงพวกเอ๊ะเหี้ยอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย ปัญญาอ่อน ตอนเนี้ยตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนมันดีแล้วแม่ก็ภูมิใจนะที่เดียอยากเรียนพิเศษโอเค แต่ดี้อ่ะไม่ค่อยเรียนพิเศษทำไมมันได้เกรดเฉลี่ยดีว่ามันไม่ได้เกี่ยวหรอก คนเราเรียนพิเศษอะก็โง่ได้ เรียนพิเศษอะก็ดีได้ มันมีสองด้านทุกอย่าง คนไม่เรียนพิเศษก็ดีได้ถ้าตั้งใจ แล้วเนี่ยเขาบอกให้ท่องศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ย ดี้เคยพูดกับคุณแล้วนะ เคยพูดกับน้องเดียแล้วนะว่า เขาเคยพูดอะเดีย เดียต้องตั้งใจ เดียก็เออทำเป็นเฉยๆแล้วก็ดูหาในมือถือใช่ไหม
ใช่
ให้คุณตั้งใจท่องศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ใช่ว่าเดียไม่รู้เรื่องเดียรู้เรื่อง คุยเรื่อยรู้เรื่องภาษาอังกฤษกับพี่กับน้องกับพี่ๆเขา แต่บางอย่างบางบางศัพท์บางคำเนี่ย มันมันเกินกว่าที่เราจะรู้ภาษาอังกฤษอ่ะ คุณก็ต้องฟังเขาบ้าง เออ แม่ไม่เสียใจแต่แม่ก็รู้สึกว่าโอ้ไม่เป็นไรแม่ไม่คาดหวังแต่ขอให้ตอนที่แม่ยังมีลมหายใจเตียยังมีลมหายใจไอเตียก็หกสิบแล้วแม่ก็สี่สิบสามแล้วนะจะตายตอนไหนก็ไม่รู้แต่ขอให้ชีวิตมึงอ่ะพวกมึงดำเนินกันไปได้ดูแลกันสามคนพี่น้องเข้าใจไหมไม่ได้มาทำเป็นปัญหากับสังคมประเทศไทยโอเค
โอเค
แม่คิดอย่างนี้เลยนะอันนี้ไม่ได้สร้างภาพนี้จากความรู้สึกเลยนะว่าแม่ไม่ใช่คนเรียนเก่งอ่ะแต่ทำไมแม่ถึงฟูมฟักเธอสามคนให้ตั้งใจเรียนและเรียนเก่งเข้าใจ
เข้าใจ
เพราะว่ามันดีกับตัวเองมันไม่ได้มันดีกับใครเลยมันดีกับตัวเองเลยแล้วอย่างบางคนเนี่ยเขาไม่มีปัญญาที่จะเรียนอย่างเงี้ยแต่บางคนเรียนเก่งๆเลยอย่างที่อากงอ่ะให้ทุนให้ทุนอ่ะบางคนจบด็อกเตอร์เลยนะป้าแม่ก็ให้ทุนอ่ะอากงมึงอะรู้ไหมตั้งใจลูกเราต้องตั้งใจนะลูกนะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยกับมึงเนี่ยเหนื่อยกับพวกมึงสามคนแล้วแหละแต่ละปัญหาไม่เหมือนกันแต่ก็ยังดีอืมมันสตีนมึงมาทับกูเนี่ยมึงคิดว่ากูหนักไหมเนี่ย
ไม่
เออมึงนิ่ม
ไม่
นิ่มอืมแม่หนักแต่มึงนิ่มกินนมจากอกแม่เนี่ย
ปลาทอง
ใครปลาทองวะ
มาฟังเร็ว
พวกประสาทเอา
ออกไปดิ
เอาเอาใครออกใครออกกอดกอดฉันเองกอดฉันเองกางเกงก็ขาดน่าเกลียดจังเลยน้องเดียเสื้อผ้าดีๆมีตั้งเยอะไม่ใส่
หนูประหยัด